การปล่อยวางคลายความทุกข์ด้วยตัวเองแบบง่ายๆ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม คลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยในเรื่องของการปล่อยวางคลายความทุกข์ด้วยตัวเองแบบง่ายๆ ซึ่งในเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า สิ่งที่เราเป็นทุกข์อยู่ในปัจจุบันนี้ สาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากโลกปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะเราเองต้องอาศัยอยู่บนโลกนี้ ซึ่งเป็นโลกแห่งการเป็นเหยื่อความเจริญในด้านวัตถุ มีสิ่งล่อตาล่อใจจำนวนมาก จึงทำให้เรามีกิเลสมากขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นการปล่อยวางในด้านวัตถุที่เป็นรูปธรรม และการปล่อยวางทางจิตใจที่เป็นนามธรรม จึงเป็นหนทางที่จะทำให้เราคลายความทุกข์ลงไปได้ ท่านว่าการปล่อยวางนั้นก็คือ ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง เพราะถ้าหากเรายึดมั่นถือมั่นมาก เราเองก็จะทุกข์มากเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราปล่อยวางลงไปได้มาก เราก็จะเบามาก สุขมากเช่นกันครับ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า หากเรายึดมั่นสิ่งใด เราก็จะเป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้น พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสไว้ว่า สิ่งทั้งปวงเราไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ แต่ถึงอย่างไร เราก็ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดา จึงยึดมั่นถือมั่นกันอยู่ เพราะเรายังมีกิเลสกันมาก การให้เราปล่อยวางเด็ดขาด มันก็คงจะยังทำไม่ได้ ฉะนั้นท่านว่าถ้าเป็นแบบนี้ เราก็อย่าไปยึดมากเกินไป เพราะสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้และแน่นอน ไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริง ซึ่งเราจะเห็นได้ชัด เมื่อเวลาที่เราตายไปแล้ว เราทุกคนก็จะต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในโลกนี้ทั้งหมด เราเอาไปได้ก็แค่บุญกับบาปเท่านั้น แม้แต่ร่างกายเราก็เอาไปไม่ได้ เพราะเรายืมมาใช้ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเอง ท่านว่าการปล่อยวางนั้นก็มีหลายอย่างด้วยกัน แต่สำหรับเราที่ยังไม่อาจจะปล่อยวางทุกอย่างได้ เราก็ควรรู้จักการปล่อยวางแบบง่ายๆ นั่นก็คือการรู้จักปิดหูปิดตาและปิดปากเสียบ้าง เพราะถ้าเราเห็นไปหมดทุกอย่าง ก็เท่ากับเราไปแส่หาความทุกข์อย่างไม่หยุดหย่อนครับ ท่านกล่าวว่าความทุกข์และความสุขนั้น เราสามารถจะเลือกได้ เช่นถ้าเรารู้จักความทุกข์ดีพอ เราก็สามารถหาทางเอาชนะกับความทุกข์เหล่านั้นได้ ด้วยการคิดหรือฝึกจิตให้รู้เท่าทันอารมณ์ ความทุกข์ที่มีอยู่ก็จะเบาบางลง แต่ถ้าเราไปหลงมัวเมา คิดแต่จะใช้เงินใช้ทองซื้อความสุข เราก็จะได้พบทั้งความสุขและความทุกข์ด้วย ซึ่งความสุขนี้มันไม่ใช่สิ่งที่จะมาทดแทนความทุกข์ได้ หรือความสุขมันก็ไม่ใช่หนทางแห่งการดับทุกข์ ท่านว่าถ้าเราสังเกตดีๆ ความสุขนี้จะทำให้เราลุ่มหลงมัวเมา หลงไหลติดใจในรสชาติของมัน และเมื่อถึงวันที่ความสุขจะสูญหาย หรือถึงวันที่เราจะต้องตาย เราก็จะเป็นทุกข์และเศร้าหมอง ชนิดที่ว่าหาที่พึ่งทางใจไม่ได้เลย ท่านว่านี่คือโทษของความสุขที่เรามองไม่เห็นครับ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า เหตุที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ก็คือความอยากนั่นเอง ซึ่งมีอยู่สามชนิดด้วยกัน คือ หนึ่ง ความอยากในรูป เสียง กลิ่น รู้สึกสัมผัส และอารมณ์ สอง ความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น ในสิ่งที่ตัวเองชอบ อย่างเช่น ความร่ำรวยเงินทอง ลาภสักการะ หรือชื่อเสียงเป็นต้น สาม ความอยากในสิ่งที่จะไม่ได้ ไม่มี ไม่เป็น ในสิ่งที่ตนเองไม่ชอบ อย่างเช่น การพลัดพรากจากคนรัก ของรัก การถูกด่าว่า การนินทา หรือประสบกับภัยพิบัติ การล่มจม ตกต่ำ ล้มละลายในธุรกิจ เป็นต้น ท่านว่าความอยากเหล่านี้จะทำให้เราเป็นทุกข์และเศร้าหมอง ชีวิตจะมืดมนจนไม่รู้ว่าอะไรคือเป้าหมายของชีวิต ไม่รู้แม้กระทั่งตัวเองเกิดมาทำไม และอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ตัวเองควรจะได้รับครับ ความสุขที่แท้จริงของคนเรานั้นท่านว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเงินทองมากกว่าคนอื่น แต่ความสุขอยู่ที่คำว่าพอต่างหาก หรือจะกล่าวสั้นๆก็คือความสุขอยู่ที่ใจของเรานั่นเอง ท่านว่าถ้าเราทำใจของตนเองให้มีความสุข ไม่อิจฉาริษยาคนอื่น แต่รู้จักยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี แค่นี้ความสุขก็จะเกิดขึ้นในใจเราแล้ว แต่ถ้าหากวันนี้เราต้องพบเจอกับทางตัน เราก็ลองถอยหลังก้าวออกมาอย่างมีสติ เพราะกุญแจสำคัญที่จะช่วยทำให้เราก้าวพ้นกับปัญหาต่างๆไปได้ นั่นก็คือสติ ฉะนั้นเราต้องตั้งสติให้มั่น และพิจารณาหนทางต่างๆ ด้วยเหตุผล มันก็จะเกิดเป็นภูมิคุ้มกัน นำทางให้เราออกจากปัญหาได้อย่างแน่นอนครับ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า ถ้าเรารู้จักแสวงหาความสุขจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ชีวิตของเราก็จะยุ่งยากน้อยลง และคงจะมีความสบายมากขึ้น ท่านว่าการไล่ล่าแต่ละครั้ง มันจะทำให้เราเหนื่อย เพราะเราจะต้องขวนขวายหาเงินทองแข่งกับคนอื่น เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เราต้องการ และเมื่อได้มาครอบครองแล้ว เราก็ต้องเครียดกับการที่ต้องรักษาเอาไว้อีก เพราะไม่ต้องการให้ใครมาแย่งไป ท่านว่าอันที่จริงแล้ว ความพอใจในสิ่งที่เรามี ก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ที่เป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะเราชอบมองออกไปนอกตัว และเอาสิ่งใหม่ๆมาเทียบกับของที่เรามีอยู่ หรือบางครั้งก็เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือเมื่อเห็นเขามีของใหม่ เราก็อยากมีเหมือนกับเขาบ้าง ท่านว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้เราเป็นทุกข์ได้มากเท่ากับการที่เราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น และการเปรียบเทียบนี้หลายๆคนก็ยังไม่รู้ว่ามันคือทางลัดที่นำเราไปสู่ความทุกข์ ซึ่งหลายๆคนในปัจจุบันก็ชอบใช้เส้นทางนี้เป็นอย่างมากครับ ท่านว่าบ่อเกิดแห่งความสุขนั้น เราก็มีกันอยู่ทุกคน เพียงแต่เราอาจจะมองข้ามมันไป หรืออาจจะไม่รู้จักใช้มัน ฉะนั้นเมื่อใดที่เรามีความทุกข์ แทนที่เราจะมองหาสิ่งนอกตัว เราก็ลองพิจารณาสิ่งที่เรามีอยู่ สิ่งที่เราเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ ครอบครัว สุขภาพ ทรัพย์สิน หรือจิตใจของเราเอง ท่านว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนบันดาลความสุขให้แก่เราได้ทั้งสิ้น ถ้าเรารู้จักชื่นชม รู้จักมองและจัดการอย่างถูกต้อง ซึ่งแทนที่เราจะแสวงหาความสุขจากการได้ เราก็ลองแสวงหาความสุขจากการที่เรามี หรือสิ่งที่เรามี แล้วค่อยๆแสวงหาความสุขจากการให้ เพราะการให้นี้ท่านว่ายิ่งเราให้ก็ยิ่งจะได้รับความสุข และยังเป็นความสุขที่เราได้ทำความดี ทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย ซึ่งถ้าเราเริ่มจากจุดนี้ได้ มันก็ไม่ยากที่เราจะค้นพบความสุขจากการไม่มี แม้เราจะสูญเสียหรือไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ เราก็ยังมีความสุขอยู่ได้ครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ